ศูนย์การกำลังสำรองหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือสสรครับวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับที่ได้เกียรตินะครับนะครับภาคสามนะครับรองแม่ทัพครับเจ้าที่ต่างๆที่ได้นำผมบัวขาวบัญชาเมฆครับได้มาร่วมฝึก ผสมนะครับท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับต่างๆให้กับกำลังพลนะครับได้เรียนรู้นะครับทักษะต่างๆนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับ ที่ดีมากนะครับว่าผมก็ อยากทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับท่านครับว่าอยากจะให้มีกิจกรรมนะครับแบบนี้เกิดขึ้นในกำลังพลในหน่วยต่างๆในทหารนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเล็งความเล็งถึงความสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเราถือว่าเป็น ศิลปะสำคัญนะครับต่อชาติเลยก็ว่าได้นะครับที่ทุกคนได้ได้มีเกียรติมีหน้ามีตาจะเดินทางไปไหนรอบโลกถ้าเกิดได้รู้จักแม่ไม้มวยไทยหรือเป็นศิลปะแม่แม่ไม้มวยไทยประจำตัวเนี่ยถือว่า ยิ่งใหญ่เลยครับว่าทุกคนนับถือศิลปะแม่ไม้ไทยเรามากนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าที่ดีนะครับที่หลายๆชาติหรือทั้งโลกต้องการมาเรียนมวยไทยนะครับฉะนั้นเราต้องคำนึงแล้วก็ยึดหลักนะครับ ปกปักแล้วก็บำรุงบำรุงนะครับผลักดันแม่ไม้มวยไทยเราให้ ไประดับโลกยิ่งยิ่งใหญ่